สรุปผลการดำเนินงาน ประกอบการประเมินครั้งที่ 2 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 ไตรมาสที่ 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2568 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว โครงสร้างบุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว โดยการนำของนางสาวนุรัตน์ วรกฎ ผู้อำนวยการ มีครูประจำตำบลจำนวน 3 คนดังนี้ 1. นายชัยศิริ ทันชมครู ศูนย์การเรียนรู้ 2 นายอนนบ แสงพงษานนท์ครูศูนย์การเรียนรู้ 3 นางสาวแพรวา เง่าโคกงาม ครู ประจำศูนย์การเรียนชุมชน ศกร ระดับตำบลหนองบัว ตั้งอยู่บ้านบะยาว หมู่ที่ 9 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น มีหมู่บ้านทั้งหมด 11 หมู่บ้าน ข้อมูลสาธารณูปโภค มีไฟฟ้า น้ำประปา คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้ใช้ฟรีในชุมชน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำตำบล การเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน จำนวน 3 แห่ง ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด มีอาสาสมัคร ส่งเสริมการอ่านครบทั้ง 11 หมู่บ้าน ในเขตตำบลหนองบัว ส่งเสริมการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และทัศนคติทำให้สังคมเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ต่อไป การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม เมื่อเทียบกับเป้าหมายการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบตามจำนวนเป้าหมายที่กำหนด มีกิจกรรมดังนี้ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร การแปรรูปอาหารจากปลา และหลักสูตร การทำผัดไทย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร ช่างทำตู้ลำโพง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมโครงการรู้ทัน รู้คิด พิชิตยาเสพติด กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมโครงการชุมชนเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมโครงการปลูกปัญญา พัฒนาชีวิต ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีนักศึกษาที่รับผิดชอบของครูศกรมากกว่า 40 คน และครูสรช มากกว่า 80 คนตามเกณฑ์ที่กำหนด จำนวนนักศึกษาทั้ง 3 ระดับ รวมกันทั้ง 3 คนจำนวน 185 คน ร้อยละของผู้เรียนที่เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติทั้ง 3 ระดับจำนวน 18 คน เข้าสอบ 18 คน คิดเป็น 100% ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค 1/2568 รวมทั้ง 3 ระดับ คิดเป็น 83.78% การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ 1. โครงการเสริมสร้างความรู้ในการป้องกันปัญหายาเสพติด 2. โครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการป้องกันอุบัติเหตุภายในสถานศึกษา 3. โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 4. โครงการการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษา ศกร.ระดับอำเภอบ้านฝาง 6. โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย 7. โครงการการเรียนรู้และเข้าใจการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI 8. โครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการอย่างเข้ม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET 9. โครงการค่ายวิชาการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมเดินรณรงค์โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และเป็นวิทยากรการทำน้ำยาล้างจาน ให้กับผู้เข้าอบรม จากสำนักงานคุมประพฤตินะ เทศบาลตำบลหนองบัว เป็นต้น จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ศกร. ระดับตำบลหนองบัว ดำเนินงานครบตามเป้าหมายที่กำหนด Best Practice มีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านบะยาว หมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น งานอื่น ๆ ที่รับมอบหมาย ครูทั้ง 3 คนทำงานได้ตามเป้าหมายที่กำหนด เช่น เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ ดูแลระบบ DMIS งานประชาสัมพันธ์ งานอาคารสถานที่ เป็นต้น ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน และจะพัฒนางานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ขอจบการนำเสนอ สวัสดีครับ